นั่นหน้ากระดานหน้ากระดานเลน้ากระดานให้คุณเลยโอเนล้วเอาซ้ายเด้อ

กันลอกกันลอกอ่ากระทุกตัวดิเนเออนับมันจมน้บโดนแล้วมันขาดแต่การอันนี้แล้วดูลึกล่มไม่ต้องดูแต่ว่าลุ้นอันนี้แล้วมันคลุมมืดคลุมมืดคลุมมืดเอ้าคลุมมืดบืดจมอ่กะเป๋าเราเดี่ยเรียกคำบัตหายใจไปขึ้นไปขึ้นบ่มันต้อเอาอีกเนาะพร้อีกไปคลุมติดคลุมตด

เป่าเป่าไปเลยเป่าไปเลยซอยซอยเลยครับไปเรยก่อนซอยเป่าไปเลยเอาอันนี้ก่อนหายใจยืมหายใจยืมหายใจยืมป่ะพี่ต้องจับชีพจรดูพี่ทั้งโอ้โหเอาไปอีกเอาไปอีกไปอีกหายใจยืมหายใจยืมเอาแบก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 เอาแบก เบกเบกเนาะเนี่ยเาเบกเบกเอาขึ้นลังอีกลยเอาขึ้นลังกนพาดาพาดปพาพาดปพาไหมพาดปาไหมจับขาเลวยจับกันดเจ้าพาดปาพาดาเอคนหัวใจเลยเอาลงมาเอาลงมาเอาเอช่วยทเอาของคนมช่วยคเอาเเอาเป่าเป่าเป่าอีกไงครับเป่าอีกเ่าอไงครับเป่าอีกไงครับเป่าอีกอ

เอาอีกทำปจังหวนั้นทำไปจังหวะเอาผ้าอย่งมีไเ็ดแม่ีบห่เลียมใส่จังหวะที่กำลังเอาอลูกไปเอ้ยหน่งไปหาผ้าแท้นี้บมีไว้เช็ดอันนี้ไหนบ้งน่เอมีผ้ามันองเอามีผาไปเช็ดผาเช็ดนะผ้ไอ้ต เดี๋ยวเข้าไปห่มเลยเขาเข้าลงเลยครับเขาลงเลยเขาลงมาช่วยกันครับช่วยกันเอเาเป่เป่าไหนครับเป่าไหนเอปาเป่าเลยเป่าเลยนี่ปาปาเป่าึอนาไมีหนังมาไหมมอใส่ปืนน่นะพานนหอดลงบานนี่

เปลาเลยเปล่าเลยไม่ไม่ไม่ขุดเจ้าป่งจับจับจับกมนอร